ไหน
อยู่ที่นู่นครับเอ็มมันใส่ถุงไปแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ
ปฏิบัติการ
ไหมครับ
เราเราไม่มีเบรก เต้นเหมือนไอ้นี่ไอเอ็มเค
ตี
ตีภาคน่ะเต
ครับพาไม่เป็นครับ
พิมพ์ตีภาคเรา
ไม่ตอบไม่ง่ายพากไม่เป็นครับ ตอบแบบไม่มีเยื่อใยเลยอะ
ผมนั่งมาอยู่ดี
ไอ้ตีถือไฟทะเบียนด้วยนี่ครับ
ๆนี่ครับรถคันนี้ครับ ผมนั่งมาอยู่ดี
ที่พาผมเกือบตายเลยครับ
ผมนั่งมาอยู่ดีๆครับ
วินาทีนั้น
คิดอะไรไม่ถูกแล้ว
ออก
ผมอะคนขับครับ
เป็นไงครับความรู้สึกความรู้สึกถามความรู้สึกนิดนึง ขอความรู้สึกหน่อยครับคุณมนตรี
อ๋อความรู้สึกแล้วครับ
เสียวๆแป๊บ
เสียวๆแป๊บๆนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ตีตีเป็นไงครับตีนั่งมา
โอ้ไม่ไหวแล้วครับโอ้โห ตกรถมาครับกลับหัวได้ไงไม่รู้ครับโอ้โหเศร้าเลย
นี่พี่ใหญ่กำลังจะทำการวิน ด้วยตัวเองเลยครับ
อ้าว
ตอนนี้เราเจอลิงแล้วครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ เราเห็นลิงแล้วครับท่าน ข้างเลยครับ
ข้าง
ครับท่าน ปืนมาครับปืนมา
ปืนอยู่รถพี่โพดอะดิ
ข้างข้างข้างกำลังเห็นข้างกำลังอยู่บนต้นไม้ครับขึ้นไปแล้วครับ
ใส่เลยเปี้ยง เอามีนะ
เอาน้ำไหมครับพี่แจ๊
ตัวอะไรวะน่าเสีย
ไม่ครับ
มืดอยู่เดี๋ยวมันไม่ค่อยเห็นตรงนั้นมันมืด
น่าจะเป็นไอ้นี้เปล่าลิงลมเปล่า
น่าจะมีส่วนนะน่าจะมีส่วน
น่าจะใช่ลิงลมไม่ลิงลมก็หนุมาน
นั่นแหละสอยเลย
เตี้ยปืนมาเตี้ย จัดไป
เฮ้ย ตีไปช่วยเฮียดิ
ตีไปช่วยเฮียกัน
เอาขอเสียงหน่อยเร็ว
ทำเป็นน้ำเปล่า เนี่ยก็หาย
ตีเนี่ยขึ้นไปช่วยเฮียบอก อะไรยังไง เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮียอยู่บนรถน่ะ
ข้างข้างครับข้าง นี่หนุมานหนุมาน
ได้ยังปืนน่ะเตี้ย
เอาสลิงดึงท้ายไปแล้วไง
นี่ไง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตกข้างนู้น เดี๋ยวของรถพี่แดงตกข้างนู้นไปดีกว่า
ของแดงนี่ไปข้างนู้นเดี๋ยวมันจะลงเร็ว
เดี๋ยวเขาหย่อนเนี่ย
โอ้ไม่ไหวครับแย่เหลือเกิน
บอกเดี๋ยวจะมาได้เช้าได้เช้าให้นั่งรอทั้งคืน
นี่ถ้าหากว่าไม่มีร่องนะไม่ผิดหรอก
นี่ครับพระเอกสอนรามมาอีกแล้วครับ ช่วยทุกช่วยทุกช็อตครับเล่นกล้องนิดนึงฟ้า
ไม่ไหวแล้วครับ ผมก็จะลอยอย่างนั้น เออบอกว่าที่เราไปโกเหว
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละพี่
หนุมานลงมาแล้วครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับเมื่อกี้อยู่บนต้นไม้ครับ เราสอยลงมาแล้วครับตอนนี้ครับ สอยลงมาพันสายพานครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูช็อตต่อไป
เอาเฮียช้างภาค
เอาเลยเอาเลยพักเลย
สลิงกำลังตึงครับตอนนี้
พี่แดงหย่อนมานิดนึงก่อนพี่แดงหย่อนมากิ๊กนึงพี่แดงหย่อนมา
ต้นไม้ไหวเปล่าเออเออเออ
เบาเบาเบา
จริงไหมจริงไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยต้นไม้ไม่ไหวปล่อยก่อนต้นไม้จะหักปล่อยก่อน
ต้นไม้ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่มัดสองต้นรวมกันเลยเอาสองต้นรวมกันเลย ข้ามไปต้นใหญ่อ่ะ
ค่อยๆไล่
เอาผมผมดึงใช่ไหม
คันนี้ก็ได้ครับ
มีข้างล่างกับเฮียด้วย
อ่าสำเร็จแล้วลงมาเรียบร้อย ต่อไปก็คือหย่อนลงไปที่ราบๆแล้วก็จะไป เอาน้ำมันเครื่องที่มันไหลออกหน้าฝาสูบออก
และครับ ความสูง เหนือระดับน้ำทะเล สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ฟิต สารามอยู่ข้างล่างครับ คอยตรงวินไว้ทริปนี้สุดยอดครับ ป่ายังสมบูรณ์ครับยังเขียวชอุ่ม ช่างภาพเยอะมากครับ